สวัสดีครับนิกกี้พาบินครับ วันนี้เราจะพามาบินกับ เกมมือถือนะครับ ที่มีชื่อว่า Summoner War Sky Arena วันนี้เราจะมาเปิดสกอร์แสงมืดกันนะครับ1ใบแล้วก็ สกอร์ส้ม31ใบ ผมได้มาจากกิจกรรม 1,000 Energy ที่เพิ่งผ่านมานะครับ ผมได้สูตรใหม่มานะครับ ก็คือ เปิดครั้งละเยอะๆ ที่ผ่านมาผม1ใบ2ใบผมก็เปิดนะฮะ แล้วมันไม่ได้5ดาวสักที ก็เลยใช้สูตรใหม่ดู เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เริ่มกันที่หินมโนครับ น้องส้ม น้องส้ม ผ่าแล้ว เอ้ยโจ๊ก เยี่ยมเลยสูตรนี้เยี่ยมเลย อะไร ใบที่2มาแล้ว ซามูไร โอ้รัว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 5ดาวตัวอะไร โอ้ยนักพจน์ พี่เสือมาพี่เสือ เสือไฟ มาแรงมาแรง เอาลุยเลยอย่างนี้ ดาวม่วง2ตัวติดเยี่ยมเลย ไอ้กิ้งก่าอะไรเนี่ย จะสัตว์เลื้อยคลานอีกนานไหม ผ่ามั่ง ตัวปีกก็ใช่ย่อยนะเนี่ย เฮ้ยแรงแต่ช่วงแรกนี่หว่า ข้างหลังอะไรเนี่ยโอ้โหสัตว์เลื้อยคลานเต็มเลย ไม่ตัวปีก็สัตว์เลื้อยคลานอ่ะสองอย่างอ่ะ เหลือ14ใบนะเรามาลุ้นกันต่อไป แพนกวินสุดน่ารัก เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเหลือ10ใบเลย เฮ้ยผ่าสักทีดิ เดี๋ยวคีย์บอร์ดจะบินเดี๋ยวคีย์บอร์ดจะบินเดี๋ยว3ใบสุดท้ายแล้วผ่าหน่อยเร็ว
The only one.
อ๋อรู้แล้วแม่งไม่ผ่านี่เดี๋ยวมันจะไปผ่าที่ใบแสงมืดใช่ไหมโอเคโอเค จัดไปนายจัดไป แสงมืดแสงมืดอาทามิวอาทามิว อ้าว แม่มด <laughs> บ้านผมสะอาดดีครับไม่ต้องมากวาดให้ โอ้ย โอเคครับ <coughs> ก็ได้5ดาวมา1ตัวนะก็ถือว่าสูตรนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม See ya.